วันนี้มา ลองเครื่องนะครับ ยกเครื่องมาใหม่ มาไกลหน่อยนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีโชเฟอร์ เป็นคนขับมาให้ กำลังขับวนอยู่ครับ วนนี่คือไม่ใช่ละงงครับ ยกเครื่องมายังไม่ได้ลองครับ วันนี้มาไกล พอสมควร ถึงแล้วครับ ชมวิวอ๋ออาจจะมองไม่ค่อยเห็น
เขาไม่ให้เข้า
โอ้เขาไม่ให้เข้าครับ เขาไม่ให้เข้า
หรือให้เข้า
หรือเปล่า
ยังไงพ่อถามเลย
อ่า ไม่ให้เข้าเราต้องไปหาที่จอดรถก่อน
โอ้ยลงข้างล่างได้นี่ไง
ลงได้ใช่ไหม โอเคครับ ลงได้แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปอยู่ดี
เข้า
ก็คือน่าจะปิดนะสถานที่ คงไม่ให้เข้า
อ๋อตอนไหนวะไม่เห็น หาที่พักก่อน
อันนี้เป็น
มันไปไหนวะพ่อเนี่ยหนูอยากรู้
ลอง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 ขับไปดู
หนูอยากรู้ว่าไปไหน
สงสัย สงสัยสงสัยว่า เขา คงปิดมากกว่า นะ ราชการ
ไปออกเส้นไอ้นี่ เส้นริม
ฮะจอดได้ปะ วนหา ที่จอดรถนะครับ สถานที่น่าจะปิด แต่ว่าเราจะ ทำการ ถ่ายให้ดูว่า น้ำในเขื่อนมีแค่ไหนครับ เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้คงไม่มีปัญหาอะไร มันก็ ดู แห้งแล้งครับ เหมือนเหมือนฝนไม่ตกเลย เดี๋ยวจะพาไปดู ที่ เขื่อน พอดี เปลี่ยนเครื่องรถ มาครับคันนี้ แล้วช่างบอกว่าให้ลอง ก็เลยวิ่งไกลหน่อย ต้นไม้เยอะร่มรื่นอยู่ครับแต่แห้งแล้งไม่ค่อยชุ่มชื่นเท่าไหร่ เราคงดูได้แต่รอบๆนะครับ วิ่งวน หลง อ้อมไปทางด้านข้างๆ ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะ เดินไปให้ถ่ายให้ดูตรงเขื่อน น้ำน้อยนะครับ นี่ลูกชายขับรถมาให้ เพราะผมเพิ่งออกจากงานมา ง่วง เลยต้องหาคนขับ น้ำน้อยปกตินี่แถวนี้นี่ ต้อง ท่วมหมด ขึ้นมายันคราบน้ำข้างบนครับ ตรงเขื่อน คราบน้ำข้างบน โดยปกติเนี่ย เราจะวิ่งบน สันเขื่อนได้ดูได้รอบ แต่นี่เขาปิดหมด ผมคิดว่าทางทางราชการเขาทุกที่หรือเปล่าทั่วประเทศให้ ปิดเนื่องจาก ช่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า แต่รู้สึกว่ามีชาวบ้านก็หาปลาอยู่ อ่าทำประมงอยู่นะครับ ไกลๆไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าครับนะ ผมไม่เคยมาที่นี่นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ลูกชายยังตัว น้อยๆจนตอนนี้ขับรถให้ผมได้แล้ว วันนี้ลืม ไม้มา ยังไงก็ฝาก กด ติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องลูกชาวนา story นี่ก็มีคนมานั่ง มาพักผ่อนหย่อนใจของเขา อ๋ออาจจะเป็นคนทำงานที่นี่อะครับ มี คนคอยคนงานคอย ดูแล โอ้อากาศร้อนมากนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ นี่มีคนงาน คอยทำงานอยู่ เก็บหญ้าครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันว่าเออเรามา ดู ดูเขื่อนว่ามันมีน้ำ ขนาดไหนเพราะ แถวบ้านผมก็ต้องใช้น้ำเขื่อนตรงนี้นะครับ ผมอยู่ปทุมนะครับ เขื่อนเขื่อนนี่เขา เขาปิดไม่ให้เข้านานใช่ครับเนี่ย
ก็ให้เข้านะครับ
ให้เข้าอยู่ใช่ป่ะ แล้วแล้วที่เอ้ยปกติว่าผมมา มันจะต้องเข้าชมทางไหน
ด้านใน
ด้านในเหรออันนี้ด้านหลังเหรอ
อันนี้เป็นเจ็ดบาง ขอให้เข้าชมฝั่งโน้นแล้วก็จะมีรถลากลากวิ่ง
อ๋อ
ลากเขาไม่ได้
ต้องต้องวิ่งไปอีกทางหนึ่ง
เข้าทางนี้ครับ
ทางนี้
เข้าได้เหมือนกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองขอบคุณมากครับ เขาบอกว่าเข้าชมได้นะผมอาจจะมาผิดทาง เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะลองอ้อมไปอีก ทางหนึ่งก็อาจจะมีทางเข้า เดี๋ยว สักครู่ครับ ครับ จากเมื่อกี้เนื่องจากว่า เขาก็เปิดให้เข้าครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ห่างจากตรง ตรงจุดที่เรายืนอยู่เมื่อตะกี้ก็คือแค่ตรงนี้เองนะครับ สภาพก็อย่างที่ถ่ายให้ดูช่วงแรกว่ามีคนหาปลาหาอะไรก็ ก็อยู่เงี้ยครับ แสดงว่าน้ำในเขื่อนนี่น้อยแต่เขาเปิดให้เข้า อันนี้ก็ก็ดีไปอย่างหนึ่งคือ จะได้รู้ว่าเออน้ำในนี้มัน มากน้อยขนาดไหน แถว เขตหนองจอกแถวหนองเสือหนอง สามวังพวกนี้ลำลูกกาเนี่ยฮะใช้น้ำ น้ำตรงนี้นะครับน้ำเขื่อนนี้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ เห็นโขด ปกตินี่ถ้ามาเมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะต้อง ต้องท่วมหมดนะฮะ ผมไม่ได้มานาน นานมาก พอดีวันนี้ ไปยกเครื่องจากเชียงกงมา แล้วใส่ไว้ เอ่อ ให้ช่างใส่ แล้วทางร้านเขาทางอู่เชียงกง เขารับประกัน อ่า สิบห้าวัน คราวนี้ <laughs> ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนื่องจากไม่ว่าง วันนี้เลยบอก อ่า ลูกชาย ไปลองรถ ก็ให้เขาขับมา พอดีงานที่บริษัทเยอะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ พวกมังกรนะครับ เนื่องจากฝนไม่ตกนะ ผมอยู่บ้านปทุมนี่ ร้อนมาก รอน้ำวิทน้ำเข้านา สูบน้ำเข้านา ไม่เคยตกนะฮะ ตั้งเกือบเดือนแล้วมั้งเนี่ย ตกก็นิดๆหน่อยๆอันนี้รอสั่งอาหารมาทานครับ เพราะว่าข้างในนี้ รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้ขายอาหาร แต่น้ำดื่มอาจจะขายได้ ก็เลยมีพวกขายข้างนอก เขาจะวิ่งหาลูกค้าแล้วเขาจะไปทำข้างนอก น่าจะทำข้างนอกแล้ววิ่งมาส่งข้างในก็มีคนมาบ้าง เล็กๆน้อยๆอ่ะช้าง ช้าง มังกร ก็สร้างสวยอะครับ อันนี้ คล้อง รักณ เขื่อนป่าสัก มาถ่ายรูปได้นะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าที่มาถ่ายนี่เลิกกันไปกี่คู่แล้วนะครับ <laughs> อันนี้ลิงนะครับ อันนี้ลิงยกมือไหว้ครับ ยินดีต้อนรับเขื่อนป่าสัก อันนี้ก็ Welcome to ป่าสักนะครับ ไม่รู้ว่าเขื่อนทั่วประเทศเขื่อนอื่น จะ เป็นลักษณะนี้หรือเปล่านะครับ อ๋อขอโทษครับ พอดี ลูกชายนั่งรออาหารสั่งอาหารไว้ ทางนู้นเขาก็มี จำหน่ายอาหารปลานะครับให้กับ ผู้ที่มา เที่ยวชม ห้ามดื่มสุรานะครับ ที่นี่ห้ามดื่มสุรา ตรงนี้ เป็น โครงการ ของ รัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรม นาถบพิตร เป็นโครงการของพระองค์ท่านครับ เขื่อนนี้ พอสร้างเสร็จก็ ช่วยเหลือประสงค์นิกร ของท่านได้ เยอะมาก วันดินโลก พระองค์ท่านทรงทรง สร้าง มากมายในประเทศนี้เพื่อให้พระสงฆ์นิกรของท่าน ได้สุขสบาย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็ ขอหยุดการถ่ายทำไว้แค่นี้นะครับ ขอโปรด ช่วยกัน กด ติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เราจะล่ำลากันไปด้วยภาพของพระองค์ท่าน